ไปเลยที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างครับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นชิงแชมป์โลกนะครับนะซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนี้มีผู้ร่วมการแข่งขันตั้ง 38 ประเทศทั่วโลกครับ โดยที่โรงแรมอังสนาลากูน่าภูเก็ตนายสุพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตนะครับร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นชิงแชมป์โลกนะครับ WAGC นะครับ World Final 2024 โดยมีนายไอเรสชานินาธานนะครับประธานการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นโลก ให้การต้อนรับพร้อมด้วยนายเลิศชัยว่างตระกูลดีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะครับและก็นางรัชดาพรโออินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและก็ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจาก 38 ประเทศกว่า 400 คนเข้าร่วมงานนะครับโดยในพิธีเปิดนะครับมีการเชิญธงชาติแต่ละประเทศนะครับแต่ละชาติ 38 ประเทศซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและมิตรภาพระหว่างประเทศครับ
สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ เป็นการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ โดยจะมีการแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศนะคะในว่า 40 ประเทศ เพื่อให้นักกอล์ฟสมัครเล่นทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการเป็นตัวแทนของประเทศ ในการแข่งขันชิงแชมป์ระดับโลก และก็เปิดโอกาสให้นักกอล์ฟได้มีการแบ่งปันประสบการณ์ WGC ที่น่าตื่นเต้นนะคะในการแข่งขันแบบทั่วโลก โดยไม่ต้องผ่านการคัดเลือกด้วย
ครับ
โดยในปีนี้ค่ะจังหวัดภูเก็ตก็ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการแข่งขันค่ะ เขาจัดกันในระหว่างวันที่ 25 ตุลาคมจนถึง 2 พฤศจิกายน 2567 โดยจะทำการแข่งขันกันค่ะที่ลากูน่าภูเก็ตกอล์ฟคอร์ส Red Mountain Golf Course Blue Canyon Lake Course และก็ Canyon Lake Course ค่ะ โดยตลอดการแข่งขันเนี่ยค่ะผู้ร่วมการแข่งขันก็จะเข้าพักกันที่โรงแรมอังสนาลากูน่าภูเก็ตซึ่งก็เป็นโรงแรม 5 ดาวของภูเก็ตเลยนะ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของจังหวัดภูเก็ตในการร่วมเป็นเจ้าภาพการจัดงานในครั้งนี้ และการยกระดับการเป็น sport tourism ของจังหวัดตามแผนแม่บท10เสาหลักเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ